สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้ ข้า มาพบกับข้าพเจ้านะครับศรีบานชนทีหรือว่าครูศาสนาชนทีฟองอินนะครับเป็นศรีพิบาลคริสตจักรสืบนาทีธรรม อยู่ในสังกัดภาคที่หนึ่งในเขตอภิบาลที่สิบสอง ใน วันนี้นำหัวข้อพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสองและสิบสาม พระบัญ พระบัญญัติของเฮาคือฮื้อท่านทั้งหลายฮักกัน เหมือนดังที่เฮาได้ฮักท่าน บ่มีผู้ใดมีความฮักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน อีกครั้งหนึ่งนะครับ พระบัญญัติ ของเฮาคือฮื้อท่านทั้งหลายฮักกันเหมือนดังที่เฮาได้ฮักท่าน เมื่อมีผู้หนึ่ง ผู้ใดที่มีความฮักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน วันนี้นำประเด็นในเรื่องของพระวจนะธรรมของพระเจ้าอู้ถึงเรื่องของความฮัก ความฮักเป็นสิ่งที่สวยงามความฮักเป็นสิ่งที่เป็นพระพรสำหรับสิ่งที่พระเจ้าจะทรงประทานให้ ถ้าคนทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อวางใจเป็นคริสตชนเนี่ย จะท่องในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกได้นั่นก็คือเพราะว่าพระเจ้าทรงฮักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะบ่ได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ถ้าอู้ถึงเรื่องความฮักเป็นสิ่งสวยงามแน่นอนว่าหลายคนก็แสวงหาความฮัก ในคริสตจักรของเฮาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อเพิ่นฮ้องว่า ในการพบรักของชายหนุ่มหญิงสาวหลายๆกู้ ที่นี่จึงเป็นที่ที่ หลายคนบอกว่าเป็นที่ชุมนุมชนแห่งความฮักเพราะว่า ได้ใช้ สถานพระวิหารที่นี่เนี่ยในการที่จะจัดงานพิธีมงคลสมรสในช่วงเวลาต่างๆและในช่วงเดือนที่จะมาถึงนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ก็ได้เป็น พระพรสำหรับ กู้บ่าวสาวหลายๆกู้ที่จะมาใช้สถานที่นี่ พระเจ้าธรรมของพระเจ้าใน ตอนนี้ได้อู้ถึงเรื่องของ พระบัญญัติหรือพระมหาบัญญัติที่ยิ่งใหญ่สำหรับของการเป็นผู้เชื่อวางใจในพระเจ้า ถ้าพี่น้องจำได้แน่นอนว่า ในสมัยของโมเสสเนี่ยมีพระมหาบัญญัติหรือพระบัญญัติสิบประการ หลังจากนั้นในสมัยของพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรง มีหรือว่า ได้อู้ถึงเรื่องพระบัญญัติแต่ว่าลดทอนลงมาให้เหลือสองข้อแต่ในสองข้อนั้นอยู่ในสิบข้อทั้งหมด ได้อู้ถึงเรื่องของการฮักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดแล้วก็ฮักเพื่อนบ้านเหมือนฮักตัวเก่า ถ้าทั้งสองข้อนี้ก็อยู่ในสิบข้อนั้น ต่อมาเนี่ยก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นสู่แผ่นดินสวรรค์ พระองค์ทรงให้ บัญญัติในพระธรรมยอห์นบอกว่า ถ้าเฮาฮักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างใดเจ้าทั้งหลายทุกคนจงฮักกันและกันอย่างอั้น ในความฮักนั้นถ้าอู้ถึง ความหมายของความฮักหรือหลายคนเนี่ยมักจะอู้หรือใจพระคัมภีร์ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้าพเจ้าขอโคตรมาน้อยเดียวก็คือว่า ใน ข้อหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ดหลายคนมักจะใจตอนนี้เป็นการอวยพรสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ได้บอกว่าความฮักนั้นก็อดทนนานกระทำคุณฮื้อ ความฮักบ่อิจฉาบ่อวดตัวบ่ยิงพยองบ่หยาบคายบ่คิด เห็นแก่ตัวเก่าฝ่ายเดียวบ่ฉุนเฉียวบ่ช่างจดจำความผิด บ่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความฮักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่างได้ คำอธิบายหรือคำจำกัดความของความฮักสำหรับเฮาซึ่งอยู่ บนโลกใบนี้ พื้นฐานสำหรับชีวิตของเฮาก็คือว่า เฮาใจพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้ได้อธิบายถึงวิถีชีวิตของการมีความฮัก แต่ความฮักที่แท้จริงจากพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าได้กล่าวสิ่งที่ ยิ่งใหญ่สำหรับความเป็นมนุษย์ทุกคนก็คือว่าความฮัก ในขององค์พระเยซูคริสต์คือการยอมเสียสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อบรรดา มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ เฮาเฮียนรู้อย่างหนึ่งของการเป็นวิถีชีวิตของการเป็นคริสตชนก็คือว่าการเป็นลูกของพระเจ้านั้นแน่นอนว่า ป้อเป็นจะใดลูกก็ต้องเป็นจะอั้น นั่นอู้ถึง การที่ มีกรรมหรือสุภาษิตบอกว่า ผลไม้ที่หล่นบักไก่ต้นนะฮะ แต่ว่าในวิถีชีวิตของการเป็นคริสตชนก็คือ การมีทักษะที่จะอู้ถึงความฮักได้นั้นก็คือว่าการจะต้องแสดงออกแบบอย่างเรามี ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ แน่นอนว่าแบบอย่างที่เรามีนั้นสมบูรณ์แบบ แต่เราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยบ่ค่อยมีความสมบูรณ์นักสักเท่าใด มี นักน้อยบ่เต้ากันแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสตชนหรือเป็นผู้เชื่อวางใจในพระเจ้านั้น ทักษะนี้เราจำเป็นจะต้องมี เพราะว่า เรามีองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นต้นแบบ หลายคนภาษาวัยรุ่นจะบอกว่าเรามีพระเยซูคริสต์เป็นไอดอล แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการมีพระเยซูคริสต์เป็นไอดอลเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีแล้วพออย่างเดียว แต่การมี หมายถึงการมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตเมื่อมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตเราจะต้องแสดงออกให้คนได้เห็น ความฮักที่สมบูรณ์ คือความฮักที่มีการแสดงออก ในพื้นฐานของความเชื่อ ความศรัทธาและไว้วางใจในพระเจ้าหลายคนบอกว่ามีความเชื่อต้องอั้นกับปอแต่แท้ที่จริงแล้วความเชื่อนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่เราศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ความเชื่อแปลความเชื่อเป็นการกระทำการกระทำนั้นก็คือความฮักนั่นเอง วันนี้ พระเจ้าธรรมของพระเจ้า ที่ข้าพเจ้านำมาให้กับพี่น้อง บ่ได้อู้ถึงเรื่องอะไรอย่างที่มากมายไกลตัวชีวิตของเรา การเริ่มต้นมีความฮักก็คือพื้นฐานแห่งครอบครัวที่ดี และพื้นฐานแห่งครอบครัวที่ดีจะส่งเสริมเราทั้งหลายทุกคน ให้เป็นลูกของพระเจ้าบนพื้นฐานแห่งการครอบคลุมขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือความฮักนั่นเอง และความฮักที่สมบูรณ์จะต้องแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นเพื่อว่าเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าของเรา และบนพื้นฐานแห่งการสรรเสริญของพระเจ้าของเรานี้เอง พระเจ้าจะได้รับเกียรติจากสิ่งที่เราได้กระทำ ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรแก่พี่น้องทุกท่าน และขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนความฮักของพี่น้องทุกท่านเพื่อความฮักนี้พี่น้องจะได้มีไว้แบ่งปันขอพระเจ้าอวยพระพรครับ